สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ One Free Day คลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆไปรีวิวร้านอาหารสามย่านซีฟู้ดกันนะครับก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะที่แบบว่าอยู่แถวแถวเส้นนราธิวาสนะครับแล้วก็มีที่จอดรถเยอะมากนะครับสามารถขับรถไปได้เลยนะเป็น feel แบบว่าร้านอาหารโต๊ะจีนนะครับที่นี่เนี่ยเขาจะเปิดเป็นสองรอบนะรอบแรกก็คือ สิบโมงเช้าจนไปถึงสองโมงนะครับแล้วก็อีกรอบนึงเนี่ยก็คือสี่โมงครึ่งจนไปถึงสามทุ่มนะครับก็ใครที่มาเนี่ยก็ระวังช่วงที่แบบเขาหยุดพักเบรกด้วยนะครับไม่งั้นเนี่ยก็จะมาแบบต้องรอรอบเย็นไปเลยนะครับอันนี้ก็คือแบบบรรยากาศภายในร้านก็คือมีโต๊ะเยอะมากๆนะครับแล้วก็โต๊ะใหญ่มากเพราะว่าเขาเน้นเป็นแบบว่าอาหารโต๊ะจีน ราคาอาหารก็เริ่มต้นที่ประมาณสามร้อยบาทนะครับที่เป็นแบบกับหนึ่งอย่างนะมันจะมีแบบว่าสอง portion ก็คือแบบ portion เล็กแล้วก็ portion ใหญ่ก็ประมาณเจ็ดร้อยนะครับแล้วก็แล้วแต่อย่างนะครับความถูกความแพงนะก็แบบมีหลายราคามีหลายอย่างให้เลือกนะครับแต่ว่าสตาร์ทที่สามร้อยนะครับอันนี้ก็เริ่มเมนูแรกกันเลยนะที่เราเลือกมาก็คือแบบเป็นเมนูกับแกล้มของโต๊ะจีนนะครับก็คือแบบจะมีพวกแบบแมงกะพรุนนะครับเครื่องในต่างๆไก่แช่เหล้านะครับแล้วก็แบบสั่งข้าวผัดมาอีกหนึ่งจานนะเพื่อแบบกินแบบคู่กันนะครับอันนี้ก็อร่อยนะแบบพวกกับแกล้มนะครับคือว่าดีมากนะครับ ความฟินอีกหนึ่งอย่างก็คือน้ำจิ้มเนี่ยมีให้หลากหลายเลยนะไม่ว่าจะเป็นซีฟู้ดซีอิ๊วหรือว่าบ๊วยนะครับก็แบบว่าครบทุกรสเลย ต่อมาก็คือเมนูเด็ดของร้านนี้เลยนะก็คือกุ้งชุบแป้งทอดนะครับใครกินเนี่ยก็ติดใจเลยอันนี้เราสั่ง portion เล็กนะครับประมาณสามร้อยกว่าบาทเองก็คือถูกแล้วก็อร่อยด้วยนะครับต่อมาเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเมนูนะที่เป็นแบบซุปๆนะครับก็คือเมนูกระเพาะปลานั่นเองนะมากินโต๊ะจีนเนี่ยต้องมีแน่ๆนะครับก็คือกระเพาะปลา เมนูต่อมาก็คือหมูหันนะอันนี้เนี่ยทั้งตัวก็ราคาอยู่ที่ สองพัน กว่าบาทนะครับเขาก็จะเสิร์ฟมาทั้งตัวเลยนะให้เรากินหนังก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะเอาเนื้อนะครับไปผัดเป็นอาหารนะครับก็จะมีอ่าทำกับเป็นหมูทอดกระเทียมนะครับอันนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราก็เอาไปผัดกับพริกเผานะจะสามารถแบบสั่งได้สองอย่างหรืออย่างเดียวก็ได้นะครับแต่ถ้าทำสองอย่างเนี่ยก็จะต้องเสียค่าปรุงเพิ่มอีกสองร้อยนะครับอย่างอันนี้เนี่ยเราก็สั่งเป็นอันที่สองนะครับก็คือเอาไปผัดพริกเผานะ ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับส่วนคลิปหน้าเราจะพาไปรีวิวร้านอาหารที่ไหนฝากติดตามตอนต่อไปกันด้วยนะครับหากใครที่ชื่นชอบคลิปของเราฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง One Free Day ใน YouTube ด้วยนะครับหรือว่าใครเนี่ยต้องการจะอ่านรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆเข้าไปดูได้เลยใน Facebook One Free Day เพจท่องเที่ยวหรือว่าใครนะครับต้องการจะดูคลิปท่องเที่ยวแบบสั้นๆนะดูได้เลยใน TikTok One Free Day หรือว่าใครนะครับต้องการจะดูมุมถ่ายรูปสวยๆเนี่ยเข้าไปดูได้เลยที่ ไอ จี เต้ underscore ธนิต